สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Pokemon Heart Gold Randomizer Nuzlocke กันอีกเช่นเคยนะครับก็ EP ที่ 19 นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยแล้วกันนะฮะก็ถนนหมายเลขนี้นะครับสามารถจับ Pokemon ใหม่ได้อีกหนึ่งตัวนะฮะ ไปเลย หลบก่อนหลบก่อนนี่ครับป่านี่แหละเดี๋ยวผมจะไปจับนะฮะ ป่ะโอเค อันนี้ก็จับได้หนึ่งตัวนะเดี๋ยวผมเดินลงมาก่อนแป๊บนึง เมืองใหม่ครับผม โอริบาซิตี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมย้อนกลับไปจับ Pokemon ก่อนแล้วกันนะ Pokemon ของ map นี้ก็คือ สกังแทง ตัวสกังเหรอ ผมจำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะตัวนี้โอเค จัดไปเลยแล้วกันนะฮะ น่าจะเป็นธาตุผีเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะขออภัยด้วยนะ โอเค โอ้ธาตุความมืดครับ น่าจะเป็นธาตุความมืดนะ จัดไปเลยครับมา เดี๋ยวอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเคได้อีกดอกหนึ่งเนาะ คัสคลอนะครับอู้จะตายครับ เดี๋ยวจัดไปก่อนทีหนึ่งนะฮะ โอเคเปลี่ยนตัวก่อน ไม่ไหวไม่ไหว รับแทงไม่ได้ตรงนี้นะฮะเจ้าเฟิร์สนะครับผม มาโอเค มา เจอท่านี้โอ้โหเจอท่ากัดอีกแล้วครับ ได้อยู่ครับโอเคจัดไปเลย นี่เอาสักทีหนึ่งนะครับ เอาเบาที่สุดแล้วกัน Flamethrower อย่าเพิ่งตายนะเว้ย เก็บเป็นคอลเลกชันหน่อย โอเค อ่ะเดี๋ยวปาบอลเลยแล้วกัน น่าจะได้นะตัวนี้เป็น Pokemon ธรรมดาไม่น่าจะจับยากนะครับ อย่าโยนโปเกบอลไปแล้วกัน Guess Ball โอเค โยโลด1 2 3เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เจ้าสกังมาแล้วหนึ่งตัวนะฮะเรียกมาสกังแล้วกันนะฮะ ตั้งชื่อว่าสกังเลยดีไหม <laughs> โอเคครับได้มาแล้วนะครับ เป็นธาตุพิษแล้วก็ธาตุความมืดนะฮะ ดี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  ตั้งชื่อเลยแล้วกันนะฮะสกังแท้ง ชื่อภาษาญี่ปุ่นเลยจำไม่ได้เนาะตัวนี้ Pokemon มีเยอะมากเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยว ตั้งสกังแล้วกันนะฮะหรือเอาชื่ออะไรดีวะนึกก่อน สกังก็จำง่ายปะ <laughs> น่าจะจำง่ายกว่านะ ตั้งชื่อเพื่อความทรงจำนะฮะกรณีมันด้องนะฮะโอเคอ่ะเอาเลยแล้วกัน อ่ะ S โอเค ตัวเล็กก่อนโอเค S A แล้วกันซาเลยนะซา กัง K A N G โอเค N N N อยู่ไหน N โอเค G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  อ่ะโอเคข้างบนครับเรียบร้อยนะฮะสกังแมนนะฮะ <laughs> โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเรา อ๋อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมเก็บมอนเอ้ยไม่ใช่เก็บมอนเดี๋ยวเก็บเทรนเนอร์ก่อนแล้วกัน3ตัวนี้นะ อ่ะจัดไปเลยทีละคนทีละคนทีละคนเลยนะที่เก็บมาสู้ย้อนหลังนะ สู้กับเทรนเนอร์เนี่ยไม่ได้ประสบการณ์เยอะนะฮะ ได้ EXP เยอะกว่านะครับเฮ้ยมังกี้นะครับโอ้โห normal นะครับ เลเวล19นะใครจะมาถนนหมายเลขนี้ก็แนะนำให้เลเวล20ขึ้นไปนะ จะสู้ง่ายหน่อยนะฮะต่ำกว่า20ก็จะสู้ยากนิดนึงนะฮะ เรียบร้อย300นะโอ้โห นี่ขนาดร่างแรกนะครับมังกี้ถ้าเป็นโอคุริซารุน่าจะได้600 ถึง 700นะอ่ะจัดไปนะครับ ลุงขอโหดๆหน่อยนะลุง ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะเข็มกลัด4เหรียญ4เข็มกลัดแล้วนะครับอีกแค่4เองโอ้ย ไอ้ร่าง2นี่ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นนั่นน่ะ ตัวแมลงน่าเกลียดนะฮะ เรียบร้อย มันแพ้ไฟไงมันก็สู้ง่ายหน่อยนะฮะ เพราะ skill ของริซาโดหรือเจ้าลิซ่าเรานี่เป็นธาตุไฟเยอะนะฮะมี Shadow Ball แค่ skill เดียวที่เป็นธาตุความมืดนะไอ้ธาตุผีนะครับ อ่ะเหลือ ทหารเรืออีกคนหนึ่งนาวีนะครับ เริ่มที่ในตรงนี้มันเป็น Pokemon น้ำในตัวหมวกขาวดูที่มันจะให้ตัวอะไรมานะครับ นี่ครับเดินไปคุยเลยครับ อ่ะ โอ้โห3ตัวนะ โอ้ชูก้อนครับ โอเคเลยน้ำกับน้ำแข็งใช่ไหมจัดไปครับใช้ไฟน่าจะอัดไม่เข้า นี่ครับเจอ Shadow Ball ไป โอ้โหอึดเอาเรื่องนะโอ้โหเจอ Bubble Beam ครับเฮ้ยโดนเยอะเลยดิแพ้น้ำด้วย พอได้อยู่นะครับ เลเวลเยอะกว่าไงก็เลยโดนเบานี่ครับ Shadow Ball จบไปนะฮะน่าจะตาย อ่ะโอเค ตัวถัดไปใครเอ่ยโอ้700นะ ฮะ โอ้ไอตัวนี้ธาตุเหล็กนะ เรียบร้อยครับถ้าเป็น gen หลังๆมันจะเป็น fairy ด้วยนะตัวเนี้ย แต่คิดว่า gen 2น่าจะมีแค่ธาตุเหล็กเฉยๆ เรียบร้อยครับ399โอ้โห ไอ้นี่เป็นตัว แมวน้ำร่างสุดยอดนะครับนี่ไงโดนไปดีท่าน้ำแข็งไฟไอ้น้ำแข็งน้ำครับอุ้ยเอาติดเผาไหม้ครับ เรียบร้อยไอแฟง ตัวมันเองมันมี skill ธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งในตัวแมวน้ำเนี่ย นี่ครับเจอ Burn ไปนะฮะ โอเค จัดไปทีนึงดีกว่า ตอกย้ำนะฮะ อัดไม่เข้าใช่ไหมอัดไม่เข้าใช่ไหม โอ้โหนิดเดียวโอเค ยังไงก็ตายอยู่ดีครับโดน Burn ไปโอ้เจอ Silver Will Win นะฮะเรียบร้อยครับ อ่ะจบไป ก็กำจัดตัวนี้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าเมืองกันเลยแล้วกัน ในเมืองนี้ก็จะมียิมนะ เป็นยิมน่าจะเป็นยิมสายฟ้านะครับ แล้วก็ถ้าข้ามเกาะไปเนี่ยนี่ครับ โอริวาซิตี้นะครับเอ้ยเจอคู่แข่งนะฮะ ไออ่อนนะครับ อ๋อ เขาบอกว่าหัวหน้ายิมอ๋อหัวหน้ายิมไม่อยู่ครับ เหมือนอะไรป่วยสักอย่างหนึ่งนะฮะ โอเคหัวหน้ายิมน่าจะไม่อยู่ในยิมนะฮะเหมือนไออ่อนมันจะมาท้าประลองเหมือนกันนะ พอไม่เจอยิมแม่งก็ออกมาเลย แล้วเข้าไปดูกันหน่อยนึง เออก็ยิมเนี่ยก็ถูกแล้ว <laughs> อ่ะเข้าดูดิ นี่ครับหัวหน้ายิมไม่อยู่นะ หัวหน้ายิมถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่บนประภาคารนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะฮะ ไปเพิ่มเลือดนิดนึงนะครับ โอเคเมื่อเพิ่มเลือดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับผม ตอนนี้เราต้องไปตามหาเขาเรียกอะไร หัวหน้ายิมนะฮะ อ่ะโอเค คุยกับลุงก่อน ได้ไปตกปลาแน่นอนเลยเป็นอย่างเงี้ย นั่นไงได้กูดโรสมานะครับเดิมทีเรามีโอโรสนะครับ อันนี้ได้เบ็ดตกปลาชั้นดีมานะเฮ้ย โอเคครับมาทางด้านขวานะครับเจอประภาคารนะ อ่ะเดี๋ยวยังไม่เข้านะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือนะครับผม ท่าเรือที่เราเอาไว้ขึ้นเรือนะครับไปจุดอื่นได้นะครับ ไม่แน่ใจนะว่าไป ในเขตคันโตหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ประภาคารกันนะครับไปตามหัวหน้ายิมนะครับ เขาบอกว่าหัวหน้ายิมนะครับ อยู่ในประภาคารนะ โอเคเราเข้าไปเลยนะครับ ก็ ไม่ขึ้นลิฟต์ดีกว่าขึ้นบันไดดีกว่า โอเคไปข้างบนนะครับ มีเดี๋ยวก่อน เทรนเนอร์นี่หว่า โห มา ตัวเดียวนะครับ โอ้โนสพัทนะครับ Pokemon เหล็กนะครับ แพ้ไฟด้วยนะฮะปังเรียบร้อย โอ้โหอึดใช้ย่อยนะฮะโอ้โหจะ Luster Pulse นะครับ ท่าระเบิดนะฮะแรงอยู่นะครับท่านี้ โอเคอัดไม่เข้าครับ จัดไปทีนึงนะฮะโดนไป Bat Kick หน้าแหกครับท่านโอ้โหนิดเดียวครับไม่ตาย โดนอีกแล้วครับ Luster Pulse โอเคได้อยู่ พลังป้องกันพิเศษลดนะครับจัดไปเบาๆ Shadow Ball นะฮะเอาแม่งเพิ่มเลือดโอ้โหเวน นี่อาจจะ Shadow Ball โอ้โหเวนเอ้ยกลับไปใช้ท่าไฟเหมือนเดิมดีกว่า จัดไปแม็กเอ้าวืดอีก Magma Storm โอ้โหโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วครับ ล่วงเลยนะฮะมาอีกทีนึง ติดแล้วครับ Magma Storm ติดยากจริงๆเลยนะฮะเรียบร้อยตายไหมตายเลยครับโอ้โห Magma Storm ครับ แรงเกินนะฮะ 1,000 โอ้โหเลเวลขึ้นแล้วครับ34แล้วฮะ อีก2เลเวลจะรู้แล้วนะครับว่าจะเป็นลิซาดอนหรือเปล่านะ อาจจะเป็น Pokemon ไฟร่างอื่นก็ได้นะครับ โอเคเราไปต่อเลยครับ สู้ต่อเนื่องครับมา ปกตินายคนนี้เขาจะเป็น Pokemon น้ำนะครับ2ตัวจัดมาเลยฮะ โอ้โห <laughs> อาจจะโม่ครับ Pokemon ไฟ โอเค นี่แมลงเสียเปรียบแต่ไม่เป็นไรครับโจมตีก่อนได้เปรียบดีกว่านะ เอ้ยหูอัดไม่เข้าเวนเลย ดีนะใช้ Secret Power เฉย หรือว่าใช้ท่าไฟนี่เรียบร้อยนะแมลงแพ้ไฟนะครับนี่ Signal Beam ไปดี damage แรงครับท่านี้ตายหมูไม่ตายครับโอ้น้อย effective แล้วเนี่ย Stomp โดนทืบครับ จัดไปเอาคืนครับ Charge Beam ไปยัง เรียบร้อยครับ โอเคจัดไป1ตัวแล้วนะครับสำหรับปังเรานะฮะ เจ้าปังนะครับ Pokemon พิษแมลงนะครับ โอ้โหเบสซี่นะครับ แอฟปินัทนะฮะจัดไปเลย นี่ไงปาระเบิดไประเบิดไม่ได้พืช ไปแรงอยู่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 โอ้โหเกือบหมดนะ อุ้ยโมโหโมโห อ้าวเวรกรรมช้าเลยโอ้โหแค่มองหน้านะฮะขยับตัวไม่ได้นะครับ โอ้ยนอ จัดไปทีนึงครับ หนักๆเลยครับ ใช้ไฟแฟงดีกว่านะเมื่อกี้ เรียบร้อยตาย เรียบร้อยครับ อ่ะก็ได้ตั้ง 1,200 นะประสบการณ์เลเวล27แล้วนะครับโอ้โหเจ้าปังเรา ไปไกลแล้วนะฮะอ้าวเรียบร้อยได้มาเท่าไหร่704 บาทนะฮะ โอเคลำดับถัดไปเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับเพียบเลยครับข้างบนจัดไปครับ เดี๋ยวสู้เสร็จขึ้นบันไดต่ออีกชั้นหนึ่งนะฮะ นี่ปกติเป็น Pokemon ธาตุบินนะฮะ โอ้โหฮิโนอาราชิครับ เจอไปเจอเจ้าเทพเรา มาถึงก็เปิด buff ก่อนเลยครับ buff ฝุ่นนะฮะ buff ฝุ่น <laughs> โดนครับจัดไปครับ Rock Slide เรียบร้อยตายบอกแค่นี้แหละท่านี้โคตรแรงเลยนะฮะอย่าพลาดด้วยครับ Pokemon ไฟแพ้ทางด้วยสำหรับท่านี้นะครับจัดไป200ก็ได้นะครับ ตัวต่อไปครับ โอ้โหพาลัสนะครับ pokemon แมลงนะฮะจัดไปครับเบาๆ สไลด์ ไป ทำเป็นเล่นไปนะ มาครับตัวต่อไปครับ300นี่สตอมสแตนสตอมเฟลงนะฮะ อ๋อเทอร์วิง โอ้ยตัวพืชร่างแรกครับ นี่อย่าโดนไปดิ ตาย เรียบร้อย ตัวถัดไปนะฮะ ตัวถัดไปเป็น เฮ้ยยันยันมากครับโอ้โห pokemon มันแรงครับ ร่างสุดยอดตัวนี้ โอ้โหเจอไปก่อนเลยบักไบโอ้โหโจมตีได้ด้วยนะฮะ โอ้โหนี่ไง Rock Slide ครับ Rock Slide หินตกใส่หัวครับ เรียบร้อยนะครับผม ตาย120นะฮะแหมไม่เป้งครับ โอเค โอ้ pokemon ตำนานครับเดียกซี่ครับโอ้โห เดคิโอซิสนะครับที่เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะ โอ้โหโหดเกินครับ โอ้ย บ้าบอนี่ไง Rock Slide ไปนะฮะ โอ้ย เยี่ยมครับ23แล้วครับ23อุ้ยได้ท่าใหม่ครับ Rock Blast นะครับผม โอ้โหยอดเลยครับ Rock Blast ไปกันไปครับเอ้ยเยอยู่โน โอเค โอเค Rock Slide
ต้องเลือกก่อนนะ เอาไปแทนท่า Bite ดีไหมเนี่ย Ancient Power เดี๋ยวมั้ง อ่ะกดไปเลยครับ นี่60นะ โอเคอันนี้70นะครับ อันนี้60สไลด์75อันนี้แรงสุดนะฮะ อันนี้จะเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะโอเค ไม่เป็นไรครับ จัดไปเลยครับ จัดไปเลยจัดไปเลยจัดไปเลย เฮ้ย โอ้ยเวน กดผิด โอ้โห ทับล็อกสไลด์ไปที่เรียบร้อยอ่ะโอเค ขึ้นบันไดครับ ขึ้นบันไดขึ้นบันได โหเทรนเนอร์เยอะจังวะ โคตรเยอะเลยหอคอยนี่เกือบ10 คนนะฮะ จัดมาเลยครับคุณลุง ลุงจอยมาสู้กับเราครับ2 ตัวนะ โอ้โหโซนาร์นะครับผม โอ้โหโซนาร์ตัวผู้นะ หางดำนะครับไป จัดไปครับ โซนาร์ต้องเจอล็อกแบดนี่ครับทดสอบท่าใหม่2 ฮิต3 ฮิตเฮ้ยได้อยู่ โอ้โหเจ็บอย่างทรมานเนี่ย Hidden Power โอ้โห ลำแสงพระเลเซอร์อัดไม่เข้าเว้ย นะครับจัดไปขออีกดอกนึงนี่โดนไปดีโดน Storm ไปนะฮะ กัดเข้าไป โอเค ได้อยู่นะฮะได้อยู่ได้อยู่757นะครับโอ้โหเวลขึ้นเยอะเลยอะ มา ลูกพี่คนไหนอีก เฮ้ยตัวอะไรวะ เอ้ยเหมือนตัวยามิคาสุเลยอะ กัดเข้าไปโอ้โหเจออันนี้มันท่าความมืดนะครับแต่ไม่เข้าหรอกมืดเหมือนกัน ล็อกแบส ตายเลยครับโอ้โห เม็ดเดียวครับ คือ Pokemon ธาตุบินครับจะแพ้ skill ธาตุหินนะ เรียบร้อยครับ อีกคนหนึ่งข้างล่างนะครับ โอเค ผู้สาวครับ มา ตัวไหนนะคราวนี้รอบนี้1 ตัวเท่านั้นนะครับโอ้โหยาโดรันนะครับ ไอ้ยาโดคิงครับสโลคิงนะฮะ มา ตัวมันน้ำครับ จัดไปเลยครับล็อกแบทเอาบืดครับไม่โดนโอ้โหเจอท่าพ่นควันนะครับ ออสตาทูก้านะครับโอ้โหแรงโคตรโอ้โหเกือบตายครับ เกือบตายครับ Sandstorm จัดไป ต้องหาเพื่อนมาช่วยแล้วครับตอนนี้ มา ส่งเจ้ามินนี่มานะฮะกาเบียสนะครับผม โหดๆก่อนนะฮะโหดๆเจอวิสตอลมาครับ เพิ่มพลังเนี่ยแน่นอนเพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะครับ defense นะ จัดไป ขอสักท่าหนึ่งโหดๆเลยนะครับ นี่ดีกว่า เอาโหดๆเลยตรงท่านี้ครับ5นะครับ Special Range นะครับท่ามังกร ปั๊ม ตายโอ้โหแม่งไม่เข้าเลยเว้ยโอ้โหเจอพ่นควันอีกแล้วครับ เฮ้ย1 ใน 4เจอ Storm ไป จัดไปอีกทีนึง ต้องคิวแล้วแหละรอบนี้เซนเฮดบัต อันนี้พลังจิต เรียบร้อยน่าจะตายครับ โอ้โหเอ้ยลืมอัดไม่เข้านี่หว่ามันพลังจิต บ้าจะต้องโอ้ย โอ้ยเกือบตาย โอ้กาเบียสเกือบสิ้นชื่อ รีบเลยรีบเลยครับกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ไม่ไหว เฮ้ยเกือบตายอ่ะโอ้โห come back come back ตัวต่อไปดีกว่านี่ครับโอ้ย เจ้าเต่าเราครับเด้อโอ้โหเกือบครึ่งหลอด แม่งเอ้ย แม่งก็ต่อ damage เราจริงๆเลยวะจัดไปครับขอสักท่าหนึ่ง Psycho Cut เรียบร้อยเอ้ยโอ้ มันเป็นพลังจิตไอตัวเนี้ยปะทู ใช้ skill ไม่มองเลยเรา เอ้ยจำผิดเป็นธาตุน้ำตลอดเลย <laughs> โอเค มันมีพลังจิตด้วยครับ โอ้ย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  อ่ะโอเคครับจัดมาครับ กลับสู่สามัญนะครับมาเจ้าเฟิร์สเรา โอ้โหมาถึงก็พ่นใส่เลยครับ โอ้โห ครึ่งหลอด ขอสักท่าหนึ่งเถอะ โอเคน่าจะจบแล้วล่ะโอเค ตายเพราะ Storm ของบังกิลัสนะครับ ครับแบ่งกันไปแบ่งกันไป โอเคคนละ200นะฮะ โอเคครับเรียบร้อย ไปเก็บลูกบอลก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ เคลียร์ก่อน โหไม่ไหวจริงนะฮะแต่ตัวแบบ <laughs> เดี๋ยวเผลอไปกดเอาไปใช้งานยุ่งเลยนะ โอเคจัดไปทีละตัวก่อนนะฮะ ตัวหนึ่งไป เก็บบอลก่อนนะฮะ เฮ้ย skill swap นะฮะ TM 848นะฮะ โอเคไปไหนต่อดีนะครับ เดี๋ยวไปตรงช่องที่มีแสงสว่างนะครับออกไปตรงระเบียงด้านนอกดีกว่า ไปได้ไหมเอ้ยได้อยู่นะครับ ออกมาทางด้านนอกนะครับ แล้วมันจะโผล่ทางไหนต่อเนี่ยโอเคมีบอล Master Ball ลูกหนึ่ง เดี๋ยวเก็บก่อนนะฮะ โอเค Gas Mail มันจะเป็น key item เนาะ อ๋อเป็น mail item นะครับ เดี๋ยวเราเข้าประตูดำไปนะฮะช่องสีดำนะครับ มันจะพาเราไปส่งอีกฝั่งหนึ่งแน่ๆเลยเพราะว่ามันตันแล้วมันไปไหนต่อไม่ได้แล้วนะ ลองดู จริงด้วยครับมาโผล่ตรง lighthouse นะครับผม โอเคเอ้ยโอ้โห เยอะจังเลยครับเยอะจังเลย มีแทบจะทุกชั้นเลยนะรู้สึกได้นะครับ2ตัวนะครับ โอ้โหทัตทูครับ Pokemon น้ำนะ จัดไปเลยครับ เลือดน้อยๆนะครับผม ไม่ต้องเปลี่ยนให้มันยุ่งยากนะครับจัดไปเลย Rock Blast ทีเดียวตายเอาได้เอาไปอีก turn หนึ่ง ตายไหมแถมอีก turn หนึ่งครับเรียบร้อยไม่น่ารอด โอเค เลเวล24แล้วครับ ตอนนี้เจ้าเทพเรานะ Sandstorm อ๋อ อ้าวตัวอะไรวะ ภูริน ภูรินร้องเพลงได้ด้วยนะตัวนี้ จัดไปครับร้องเพลงเหรอจ๊ะ เอ้ยโอ้นึกว่าร้องเพลงซะแล้วนะเราหลับแน่นอน โอเค ขอเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ต่อไปก่อนแล้วกันตรงนี้ จัดไปครับ เดี๋ยวเพิ่มเลือดให้เพื่อนๆก่อนนะ เจ้าเต่าก็ได้มั้งเลือดน้อยสุด นะโอเค เป็นที่น่าพอจะอุ้ยเจอสคูแบทนะครับ โอ้โห อ้าวไม่เข้าเลย <laughs> จัดไปครับ Sandstorm เรียบร้อย ยังไม่ตายอีกเอาไป Rock Blast แถมอีกเม็ดหนึ่ง <laughs> เรียบร้อย โอเค ง่ายๆไม่ยากครับไป ยังมีอีกคนนึงนะเมื่อกี้เห็นอยู่เก็บบอลก่อนแล้วกัน Light Clay นะครับมันคืออะไรวะ item pocket นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ครับเหลืออีกตัวหนึ่งครับโอ้โหก่อนจะขึ้นบันไดครับ ยังจะมาเจอผมเหลืองอีกนะฮะ จัดไปเลยดีกว่าเพื่อน โอ้ยเดิมทีม Pokemon นกเอ้าภูรินอีกแล้ว <laughs> ภูริน โดนไปดิครับภูริน โอ้โหมาเลยครับจัดไปเลย ภูรินโดนกัดเข้าไป กัดเข้าไปตายไหมจ้าภูรินเรียบร้อยภูรินบอบบางครับ325นะ โอเคที่25แล้วเว้ย มาส่งมาเลยตัวถัดไปของพวกแก โอ้โหโอคริสรุนะครับ Pokemon ธาตุ fighting นะต่อสู้นะ normal fighting นะ อันนี้มันแพ้ธาตุบินนะถ้ามี skill ธาตุบินนี่เจ๋งเลยนี่อย่า power gem อ๋อโดนไปดิโดนไปดิ เอ้ยอาจไม่เข้าเวน เอาเรเอาเรโดนต่อยแน่นอน ใช้ท่า Bite อย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้ลาสวิน โอเคสบายสบายกัดเข้าไปเลยเรียบร้อยตายซะโอ้โหอึดจริงว่ะ โอคริสรูตัวนี้ใช้ได้เลยนะ เลเวลก็ใกล้เคียงกันนะสูสีนะครับผม โอ้โหแม่ง Bulk Up ก่อนครับเพิ่มพลัง เพิ่ม damage นะครับเพิ่ม defense โอ้โห Ancient Power กระโหลกแตกครับเรียบร้อย critical hit ด้วย อ่ะโอเคน่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราขึ้นบันได ข้างๆแล้วไปกันต่อนะฮะ เฮ้ยเหลือตัวหนึ่งนี่หว่าลืมมองโธ่ อ้าว ไอตัวนั้นนี่หว่าสล็อตนะครับสล็อตร่าง2นะตัวนี้ ร่าง3จะเป็น ลิงยักษ์นะฮะโอ้โห Hyper Voice แม่ง double attack โอ้โห Rock Blast อัดไม่โดนครับ ตายแล้ว ไปต่อแตนตอมไปก่อน ไป Hyper โอ้โห Hyper Voice อีกแล้วโอ้ยมันโจมตีไวกว่าเราวะ เหมือนมันจะเร็วกว่าเราเลยนะตัวเนี้ย กัดเข้าไป เยี่ยม โอ้โห ดิว โอ้โห มาได้อยู่อีกดอกหนึ่งครับกัดไปเลย ร้อยครับขอบพระคุณนะครับผม สมนาคุณอย่างดีนะครับ โอเคครับมาถึงบันไดสุดท้ายละ เดี๋ยวเราขึ้นไปหา อีกชั้นหนึ่งนะนี่ครับเจอยิมลีเดอร์แล้วนะครับ เหมือน Pokemon เขาจะเจ็บป่ะครับ Pokemon เขาน่าจะสู้ไม่ไหวอ่ะลองคุยดูก่อนนะฮะ นี่ครับ หมอเขาป่วยนะฮะ เขาบอกให้หายาให้ที มันต้องข้ามแม่น้ำไป ข้ามทะเลไปนะฮะไปที่เกาะเกาะหนึ่งนะเมื่อกี้บอกนะ โอเคป่วยเนาะเดนริว นี่ครับเขาบอกไปหา medicine มาให้หน่อยนะครับแล้วเขาจะสู้ยิมด้วยโอเค เข้าใจแล้วครับ ผมเห็นท่าเรืออ้าวแอนตาบอลมานะเห็นตรงท่าเรือครับมันมี ทะเลอยู่นะเราสามารถว่ายน้ำข้ามไปที่เกาะได้นะ มันจะเป็นยิมอีกยิมหนึ่งด้วยนะตรงนั้นน่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลงลิฟต์เลยแล้วกันไม่ให้เป็นการเสียเวลาอ๋อแสดงว่าลิฟต์แดงเมื่อกี้คือลิฟต์ที่เรามาเจอกันเลยนี่หว่า ต่อให้เราขึ้นลิฟต์มาก่อนมันก็จะเข้าไปไม่ได้นะเพราะประตูปิดจากด้านในนะครับ เราต้องขึ้นบันไดมาโผล่ตรงกลางให้ได้ก่อน โอเคถือว่าเรามาถูกนะโดยการขึ้นบันไดนะครับ แต่ขากลับมาลงลิฟต์เลยแล้วกันชั้นหนึ่งเลยปุ้ม โอเค อ่ะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นแรงใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again สวัสดีครับ